ด่านอะไรดี
อืมอ่ะตาสุดท้าย ร้อยเปอร์เซ็นต์วอดก้า <laughs> ชื่อห้องโคตรโหดเลย จอย ตอนเดียวเจ็ดแปด Ready อ๋อ เปลี่ยนเอฟเฟกต์อยู่
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เปลี่ยนตัวอีก ใช้ตัวซ้ำน่าเบื่อ
แต่จะกักกับดักดีกว่า
อืม ใช้นี่นะเบอร์เน็ต ไหน การ์ดกับดักนั่นเหรอ เดี๋ยวใส่เด็กหลงไว้ก่อน แล้วก็ทอยเจ็ดไว้
ลูกเต๋าเด็กหลงใส่ไปเลยสองใบ
มันใส่ได้แค่ใบเดียวดิ
ใส่ได้แค่ใบเดียว หมดร้าย
วางกับดักไว้ การ์ดที่หมอบไว้ นี่ อื้อ มีเยอะ ไหนนะ การ์ดกับดักที่หมอบไว้
บอส ยูโซ
พาวาร์ป ตังให้ฉัน แล้วก็การ์ด cancel กับดัก นี่ อันนี้ออกไป อันไหนว่าการ์ดที่ได้มาใหม่ที่มัน ยกเลิกกับดักได้ หาก่อน นี่ แล้วก็เอา สัตว์มาด้วย
แล้วก็ แล้วก็การยกย้ายกับดัก อยู่ไหนนะการยกย้ายกับดัก
ไม่มีชุดเลย ของกูนี่ อันนี้กับดักอื้อเลย อยู่ที่ว่าโค้ดพอวางไหม พร้อม
นึง move or cap นี่ไงเจอแล้วการเคลื่อนย้ายกับดัก
กับดักใส่
ของมึงแค่สลับกับดักไง ของกูนี่การ์ดคือเอากับดักออกออกจากสนามให้หมดเลย
สอง สี่
ออกให้หมดเลย แล้วก็คนที่วางลดเลือดไปละหนึ่ง
ไม่เป็นไร กับดักได้กับดักอีกรอบหนึ่ง
กูกูเอากับดักมาเยอะเหมือนกันอ่ะ สี่ใบอ่ะ จากทั้งหมดวะ
กับดักทุกเรื่องกับดัก แบบไปก่อน
ตอนนี้เน้นวางกับดักเริ่มมากูว่าได้กับดักแล้วเนี่ย ไปวางตัวอื่นก่อน พลาดตัวเองไม่ไม่น่าดี ทำอะไรได้วะ อืม หนึ่งถึงสาม damage โอเค เนี่ยได้การ์ดสองใบอ่ะ อย่างคุ้ม ขอใช้การ์ดกับดัก
คุณ ล่าง
หมอบการ์ดไว้หนึ่งใบแล้วจบ turn อืม ได้ข่าวว่าเลือดน้อย ขอสัก โอ้โห ทำไมตัวกูมันพลังต่ำเตี้ยเลี่ยดินขนาดนี้วะ เอ้ย จะฆ่าใครตายไหมเนี่ย โอ้ โอ้โห
ผมบอกนี่คืออะไรวะลืมไป
status เหี้ยมาก เฮ้ย แบ่งการ์ดได้บ้างดิ ได้อะไรคูณสองแต่ละคนเยอะจัง โอ้โห ได้อีกแล้ว <coughs> การ์ดล้นมือ หยิบไปดิ อันไหนใช้ไม่ได้ก็ทิ้ง <coughs> อืม
ชาร์จลมไป ถึงไฟเขียว
What it is greeting greeting
มันจะเป็นยังไง
เวลาหมดไง อืม จุดพลุเอาเลิกเอาชัย <coughs> อืม อืม <coughs>
เราได้ตายไปแล้ว
ก็ เอาให้สุดๆ เอาการ์ดก่อน เอาการ์ดก่อน อยากได้การ์ด ตัวกูแม่งเป็นตัวเก็บตังค์ ไม่ใช่ตัวสู้อะ
พวกคนเลยเลือดเลยเป็นเหมือนกันนะ
แน่จริงก็เข้ามา ได้การ์ดคูณสองด้วยนะ
เองการแบบนี้ใช้ได้เลยไม่ใช่เอาเป็นกรรม
การ์ดกูคูณสองด้วยนะช่องกูอะ ตีแรงแรงโอ้โห
อ๋อ ภาคก็
แรงชิบหายเลย อืม ไป ทีนี้ ตกช่องได้ตังค์แล้วได้ตังค์เพิ่ม เอ้ย
เดินเมื่อไหร่นั่นเรื่อง
ฉันถือการ์ดเด็กหลงไว้อยู่ยังไงล่ะ ได้การ์ดเยอะจังวะ บ้านกูอยู่ไหน
การที่ใช้การไม่ได้ใช้หมดเลยครับ
การ์ดอย่างเยอะเลย ไอ้การ์ดที่ดาวเยอะๆมึงยังใช้ไม่ได้อะ ดาวทางซ้ายเยอะ บ้านกูอยู่ข้างบน ทิ้งการ์ดเด็กหลง ไม่งั้นเข้าบ้านไม่ได้ เอ้ย เย้ มีหีบสมบัติด้วย
ก็อยากรู้เหมือนกันว่าหีบสมบัติมันคืออะไร
น่าจะได้ของตัวนี้อะไรเนี่ย ไอตัวทางขวาบนการ์ดไม้ตายคือใช้ได้เมื่อเลือดสองหรือต่ำกว่าเท่านั้น จะได้เอฟเฟกต์แบบสุ่มก็
เอื้อตังหมด
อ่ะ เป็นอะไรวะ เอาการ์ดมา กูได้การ์ดเด็กหลงอีกแล้ว
ตกช่องเสียตังค์คูณสองช่วยเป็นไง คือตอนนี้ไอ้ที่อะไรเนี่ย
ไอตัวล่างตัวล่างซ้ายแล้วเอฟเฟกต์คือเปลี่ยนการ์ดบนมือทั้งหมด จากนั้นก็มันจะกลายเป็นการ์ดไม้ตายอ่ะแบบสุ่มอ่ะ แล้วก็ใช้ได้อีกทีหนึ่ง โคตรขี้โกง ทำอะไรได้เนี่ย อ๋อ คอร์สไม่พอ
อืม
อุ้ยอะไรล่ะบ้านกูมัน มันยัง normal check ไม่ได้ เพราะว่ามันมีการ์ดเด็กหลงอยู่อะ บอทฆ่ากันเอง เอ้ย ต้องไปลาดแล้วล่ะ
ก็เลยบอกเออนั่นแหละจะฆ่ามันต่อ
ลาดต้องไปลาดโอ้โหข้างหน้าเลยดีกว่า ดักฆ่า
เลือดเลือดเลือด
อยู่ๆก็เดินมาให้ฆ่า เอือ หือ กี่วินแล้ว โห เจ็ดวิน
ใช่ชนะที่แน่นอน
กูอยากเดินไปเก็บหีบอะ เอ้ย กูจะฆ่าใครตายไปเนี่ย เออ อยากเก็บหีบ
ไม่เก็บก็ได้
เข้ามาเลย อืม ทิ้งเดินไปก่อน ไอตัวนั้นเลือด โอ้โห เลือดเต็มทั้งนั้นเลย อันนี้ อันนี้ จะได้อย่างน้อยๆก็ฮิวได้ โอ้โห ดีเฟนส์
อืม
อ้าวมันได้หีบ อ๋อ ได้ดาว
ใช้ขีดใจดาวเลยเหรอ
ใช่ ได้หีบก็คือได้ดาว
เออไปแล้ว เราต้องไปเก็บที่
ต้องไปสีม่วงมันได้เดินต่อ อ๋อ นี่สี สีเขียวก็ได้เดินเนี่ย
นี่ได้แล้ว
กูจะเข้าบ้าน
อีไม่ย้ายแล้วเวรกรรม
กูจะเข้าบ้าน อืม
หีบแดงได้ดาวหีบฟ้าได้อะไรอ่ะ
ไม่รู้ ได้การ์ดปะ ไม่รู้ดิ หรือว่าลดดาวนะ ไม่รู้อ่ะ ไม่เคยได้อะไร ได้ดาว หีบปลา
ได้ดาวแต่คือตายมันก็ไม่ดีนะเฮ้ยทำไมเราไม่ได้ดาว
โอ้ ทอยทีละหนึ่ง วันนี้จะถึงบ้านไหมเนี่ย
ทำไมมันต้องได้ดาวทำไมเราไม่ได้ดาว
ไม่รู้ นอร์มาเช็คไม่ได้นะ มึงไม่ได้ทิ้งการ์ด ไอ้ทอยเจ็ดอ่ะ
ก็นี่ไงซื้อได้ละเลือกสองละ
โอ้โห เมื่อไหร่จะถึงบ้านเนี่ย บ้านข้างใน เฮ้ย การ์ดกับดักอะไรไม่เคยเห็น ทอยลูกเต๋าอีกทีหนึ่ง
แล้วก็ดับด้วย
ทอยลูกเต๋าได้อีกทีหนึ่งโหการ์ดอย่างโกง
มึงเป็นโลโมโอเคมี
การ์ดลูกเต๋า การ์ดกล้วยลื่น เดินได้อีกทีหนึ่ง โคตรขี้โกงเลย เป็นการ์ดกับดัก
ก็ใช่ไงก็
การ์ดกับดักที่ดีอ่ะ
มีตั้งสี่ใบอ่ะ
เป็นผลที่ดี
มีอยู่สี่ใบอ่ะแต่ใช้ได้แค่ใบเดียว
จะ ใช้ได้ใบเดียว นี่ เอาดาวมา
อะไรวะมีอยู่สี่ที่ใช้ได้ใบเดียว
ฟื้นเลือด มันทิ้งละ มันเลือดเพิ่ม
มีเม็ดอะไรอีกหนึ่งอัตราไปฆ่ามันกันเถอะเย็ดเย็ดเย็ด
<laughs> ก็ไปฆ่ามันเนี่ยนะ เออ โอ้ย defense โอ้โห อีเวทแตกเลย
เนี่ยเหมือนฆ่า
ไม่ defense ว่ะ กูจะฆ่านกไม่ตายสักทีเนี่ย เอ้ย
ไม่ใช่นกฆ่าแทน
กูตัวนี้มัน defense น่ะ มันเน้นแบบเก็บดาวไม่ได้เน้นฆ่า มันพลังโจมตีเลยน้อย ตาย เอือ
มีคนฆ่าแทนกูเนี่ย
เอ้ย สองดาวแล้ว ขอเดินหน่อย <laughs> ไม่ใช่ตัวเดิมด้วย เหมือนกูไปตีแล้วให้เขาคนอื่นลาดอ่ะ น่ะ มันแย่งผลงานกู
อืม เมื่อไหร่จะฟื้นคืนชีพ
เมื่อไรจะเข้าโบสถ์ เอ เอานี้แล้วกันเผื่อฟุกได้เดินเข้าบ้านคนอื่น อื้อหือ ดาวแตก เอ้ย ฟุกเข้าบ้านแต่ว่าดาวไม่พอ ขาดไปดาวเดียว โอ้โห จะเอาให้ได้ใช่ไหม
ไม่เข็ดเว้ย
โอ้โห ตีแรงยิ่หายเลย
ไม่เข็ดเว้ย
นกกู เอ้ย เอ้ย ขอสู้หน่อยดิ เอ้ย <laughs> โอ้โห
ขึ้นไป เอาขึ้นไป
เออ นี่แหละนกที่กูตีไว้ ตายแล้วเถอะ โอ้โห
ไม่ตาย
ดื้อด้านชิบหายเลย เอ้ย
ลงมาเปิดเรื่องราวจีตัววันหนึ่งตอนนี้ตัวลายหัวเราะนนพอดีเลยอะ
เอ้ยการ์ดอะไรอ่ะ นี่ไง ไอ้การ์ดมันอ่ะ มันสุ่มเป็นการ์ดคนอื่น มันใช้การ์ดของตัวละครอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เมื่อบอสโผล่มา โอ้โห ให้ศัตรูสู้บอสแทนตัวเอง โคตรเชี่ย อย่างไรทุกคน
ทำไมมีแต่เสียตังค์คนสองตลอดเลยวะ
ขอใช้การ์ดไม้ตาย
ทำจุ้งหมดแล้วเราเจ็ดสิบบาทแล้วจากร้อยสอง
ปืนใหญ่โดนทุกคน ปิ้ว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  นี่
จุ้งอีกแล้ว
มันสุ่มลดหนึ่งถึงสามไง อ้าว บ้านกูเปลี่ยน
โดนไปดี
<laughs> ตายเลย เอฟเฟกต์ไม้ตายกูคือทุกคนมันยกเว้นตัวเองอ่ะ มันจะสุ่มลดหนึ่งถึงสาม
โดนสามเลยอ่ะ
คือซวยจัด คือไอ้ตัวนั้นมันมีเลือดเหลือหนึ่งไง ไอ้ตัว ซี พี ยู บี เนี่ย ก็เลยกะว่า
สู้กันรบ ได้นะเราไปว่า
ว่าจะใช้ กูว่ากูสู้มึงดีกว่าสู้บอสว่ะ เอ้ย defense ไม่ defense นะ
เป็นกรรม แค่ defense อ่ะเมื่อกี้
เอาละ
defense แล้วลอยได้ศูนย์
ออก ออกศูนย์ เต๋าศูนย์ กูต้องสู้บอสอยู่ดี
อย่าให้เราได้ตีคืนนะ
โอ้โห
งั้นจุ้งแน่นอน
เอ้ย มันจะมาฆ่ากู ไป เดิน เอาดาวมา เข้าบ้านตัวเองไม่ได้ เอื้อ ต้องไปร้านแล้วล่ะ มึงจะเกิดแล้วเนี่ย
ยังไม่เกิดสักที
เต๋าศูนย์ การลงทุนย่อมมีความเสี่ยง โอ้ย ดาวแตก โอ้โห เยอะด้วย
เยอะไม่เยอะอะเมื่อกี้ลอยได้เจ็ดสองูลูกสิบสี่สองยี่สิบแปด
โอ้ บ้านก ขอใช้การ์ดกับดัก ทุกคนโดน damage หนึ่งถึงสาม
เพิ่งเกิดเองเว้ย
อยู่เกือบโดนเต็มเม็ดเต็มหน่วย
โดนไปสามดอก
<laughs> ตายซะเถอะ ไม่คือกูจะให้ตัวนี้เลือดน้อยไง แต่คือที่มึงโดนสามเนี่ยดวงล้วนๆ ไม่เกี่ยวกับกูเลย นี่ เกิดมาเลือดก็เหลือหนึ่ง ไปสู้บอส อ๋อเข้าบ้านได้เนี่ย ย่าโอ้กูอะไรอ่ะ การ์ด
ลาก่อนมอน
อะไรอ่ะ
สู้กับบอส
ทำอะไรได้ก็ไม่รู้ อุ้ย ดาวแตกคืออะไรเนี่ย กูทำอะไรลงไป
ต้องเพิ่ม defense กับ attack ไง
อ๋อ ถ้าดาว เพิ่มหนึ่งกับ def attack กับ def ต่อ ยี่สิบ ดาวที่จ่ายไป เอ้ย
ก็คือยอมเสียตังค์ด้วย
ดาวหาย ใช่ ดาวหายหมดเลย มันเป็นของสายเน้นค่าเนี่ย มันจะเอากู defense เอ้ย ตายซะเถอะ นี่เนี่ย ถ้าเป็น
ลาก่อย
defense ไปดิ เอาแตก
ลาก่อย
กูจะไป วาร์ป กูจะเก็บกล่องฟ้า
จากนี้เป็นที่ โอ้โห
บ้านเรามันวาร์ปอีกแล้วว่ะ มันย้ายที่อีกแล้ว บ้านกูมันไปอยู่บนซ้ายเฉย ขอหนึ่ง ขอหนึ่ง โอ้ ย่า ไม่ใช่บ้านกูว่ะ
บ้านนนท์ก็คือที่นนท์ได้เดินเลยมาเมื่อกี้เนี่ย
มันบ้านมันวนอ่ะ เมื่อกี้บ้านกูมันอยู่ทางอื่นอ่ะ ไม่เอา ไม่เอา กูอยากได้การ์ด อยากได้การ์ดมาเล่นมาก เอ้ย นี่เลย โอ้ การ์ดอะไรวะเนี่ย การ์ดกับดัก เสียดาวครึ่งหนึ่ง คนที่หมอบการ์ดนี้จะได้ดาวเท่ากับดาวที่หายไป ใช้ได้เมื่อมีดาวน้อยกว่า ห้าสิบ ดวงเท่านั้น แล้วก็สลับกับดักที่วางอยู่บนแมป การ์ดมึงนี่หว่า
ไปเลยเผื่อได้เก็ต เผื่อแตก
เอือ ขอใช้การ์ด เอาดาวเกินใช้ไม่ได้ อ่ะ อันนี้ก็ได้ สลับการ์ดกับดัก อืม ไอตัวนั้นมันเลือดเท่าไหร่ ไปสู้มัน ไอ้
มีการ์ดอันตีกูใช้การ์ดอันตีไม่ได้
ทำไมอะ โค้ดไม่พอ
อืมต้องเลยให้คนสี่
เอ้า มันเข้าแบบนี้ เราก็ต้องเข้าแล้วว่ะ ตายซะเถอะมึง อย่า
นนท์ตายแทน <laughs> ลาก่อยนนท์
ไม่รอดอ่ะ มันเป็นแผนที่วางไว้
ไม่น่าไปหาพี่เขาเลย
ดาว ร้อยยี่สิบดวงเก็บยากที่หาย เฮ้ย การ์ด ไอตัวอีเนี่ยมันสุ่มการ์ดไม่ตายคนอื่นมาใช้อ่ะ ทุก unit ได้เอฟเฟกต์ดังนี้ก็คือ ตาต่อไปทอยได้แค่เลขหนึ่ง โคตรเหี้ย ทอยได้แค่เลขหนึ่ง ทุกอย่างเลย โอ้โห กูก็ทอยได้หนึ่ง เหี้ย การ์ดเหี้ยมาก
ไปที่สำคัญคือใจการก็ได้เดินมือจะ
อืม มันน่าจะครบรอบแล้ว <laughs> แน่หีบ แล้วก็ทอยเดินต่อ เยส การ์ดไม่ตายก็คือ ทุกคนที่เลือดเต็มหรือสูงกว่าจะตายทันที แล้วในกรณีที่มึงตายเนี่ย ไอตัวลูกเต๋าแบบอะไรนะ เวลามันต้องทอยใช่ป่ะ จากเดิมของมึงหกเนี่ย มันก็จะลดไปต่อหนึ่งคิว สายฆ่า แต่กูเมื่อไหร่จะได้เดินเนี่ย
ถึงเวลาเราใช้การเล่น
เออ มึงก็ตายด้วยนะ ถ้าเลือดมึงเต็มอ่ะ มันโดนตัวเองด้วย
อ้าวเหรอ
เออ มันโดนตัวเองด้วย ถ้าเลือดเต็มอ่ะ มันดูแค่ว่าใครเลือดเต็มกับเลือดเกิน แต่ว่าเวลาชุบตัวเองอ่ะ มันจะฟื้นเร็วขึ้นไง ตามจำนวนที่ฆ่าได้
เดี๋ยวบอกนะเมื่อกี้นนท์เพิ่งเกิดแล้วนนท์ก็ตายเลย
ไม่ กูเพิ่งเกิด เมื่อกี้ตอนที่มึงใช้กูยัง ยังไม่เกิดเลย
อ้าวเหรอโอเคดีดีดี
ใช่ ดาวเกินอีกแล้ว กูจะใช้กับดักไม่ได้สักทีเนี่ย กับดักเคียเนี่ย
เสียตังค์คูณสองที่ไรแม่งตังค์หายเหลือห้าสิบเอ็ดบาทร้อยบาท
บอสจ๋านี่แน่ นี่แน่ ดาวแตก เฮ้ย ไอตัวนั้นมันดาวมันเยอะจังวะ มันห้าดาวแล้วล่ะ กูอยากใช้กับดักมากเลย
ก็ทำอะไรไม่ได้ ก็ทำอะไรไม่ได้
เมื่อไหร่จะมีตังเข้าบ้านตัวเอง
เมื่อกี้บอสมันตายแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังเหลือเลือดสาม มันไม่มีกับดักบนสนามปัดไอ้ใบนั้นน่ะ มันก็เลย
เฮ้ยเมื่อกี้บอสตายแล้วแน่นอนเลือดกลับมาหกแล้ว
กลับมาหกแล้วเหรอ ไม่ใช่มันรีเซ็ตอ่ะ มันไม่มีคนฆ่าบอสนะ
เมื่อกี้นั้นอีนั่นฆ่า
อ๋อ กูใช้กับดักไม่ได้สักทีเนี่ย
อี
เอ้ย
อีตัวหัวเหลืองค่ะ
ขอขอ ขอสักเลือด นี่แน่ ต้องอีเวทเท่านั้นน่ะ อยากรอด เย่ เอาบอสว่าไง
ลาก่อย
ไม่ กูเป็นสายป้องกัน
ลาก่อย
บอสตบมัน เออ กุ้มกิ่มจังวะ คือกับดักบนมือ
ตั้งเลยที่อยู่ที่เจ็ดบาทบาท
กับดักบนมือกูเนี่ย คือมันจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อมีดาวน้อยกว่าห้าสิบไง แล้วกูมีร้อยกว่าดาวเนี่ย กูใช้ไม่ได้ โคตรเหี้ยเลย
ต้องแพ้บอสสิไปให้บอสตบสิหายเลยครึ่งหนึ่ง
กูเป็นตัวเก็บดาวด้วยไงประเด็น ขอใช้การ์ดกับดัก เซตไว้แล้วเดิน สองเก้าจบเทิร์น เอือบอสมันตีเบาจังวะ ที่กูก็ตีแรงแรง เหยียบกับดักกูดิปัด ปลอดภัยปลอดภัย
ไปก็ได้
เสียดาวครึ่งหนึ่งแต่ได้เลือดเต็ม กับดักดีปะล่ะ
อือฮะ
แต่ไม่ดีสำหรับสายเก็บดาวไง
ดีไม่ ก็เราเป็นคนใส่เข้ามาเองแหละ การ์ดเรา
ไม่กู กูก็ใส่
สุ่มได้
กูก็ใส่ด้วย
เสียดายใส่ได้แค่ใบเดียว
แต่ว่ามีสองคนไง แล้วเราไพ่มารวมกันน่ะ กองกลาง มาสู้กับกู กูหมอบไว้เมื่อกี้เลย บังคับสู้ นี่แน่ โจมตีก่อนได้เปรียบ
อีกแล้วเหรอ
ใช่ กูหมอบไว้เมื่อกี้
เอาคืนบ้าง
เอื้อ โอ้โห อยากเข้าบ้านมากเลยอ่ะ ขอเข้าบ้าน
พรุ่งนี้ต้องตื่นเจ็ดโมงไปซื้อกับข้าวพระ
เข้าบ้าน อือฮึ อนุโมทนาบุญด้วย
ไม่ใส่บาตรที่บ้านนี่แหละ
ก็ดีแล้ว
น่า
ได้การ์ดสองใบ นั่นไงหีบ หรือว่าจะเดินเข้าบ่อ
อืมอืมอืม เขาบอกก็ทำอะไรไม่ได้อะ
เอาตังค์ดีกว่านะ
อืม เขาบอกมันต้องชนะเก้า
เอ้ย แม่งมีช่องไหนก็มีแต่บอส ไป
ไปเลยข้างล่าง
เฮียกัน ไหนๆก็จะตาย <laughs> โอ้ยเฮียถอยกันหนึ่ง จัดมาเลยบอส
อืม
เออโอ้ยังรอดเว้ย
มันจะตีนนท์แล้วมันก็ค่อยไปตีวอสอะดิ
ใช่มันจะลาดกูอ้าวเฮียมันถอยไปถึงวาย
แต่ไม่ถึงเลยครับ
ไปแล้วมาอยู่แล้ว มีแต่บอส
ตีหมอเด็กนนท์อีกสองแต้มชนะแล้ว
เอาวะ เอาเออ บ้าแล้วเผื่อตาย
ลาก่อยนนท์ ลาก่อย
อ่า
ยังไงก็ตาย
ดาวหายหวบ เฮ้ย การ์ดอะไรวะ
คาแบทเทิล
สู้คนต่อไป โจมตีก่อนด้วย แล้วก็บวกพลังโจมตีหนึ่ง
อืมเราใส่มาเองหรือเปล่าไม่ใช่ของเรา
ของไอ้ของไอ้ตัวนั้นมัน การ์ดของคนอื่นอ่ะ
เอฟเฟกต์ส่วนตัว
อีตัว อีตัวนิโกมัน มันสุ่มการ์ดมาใช้ห้าใบอ่ะ การ์ดจากไหน
อ่าแล้วเราตายได้ไง
ปืนนะเว้ย
แค่ฆ่า
บอสฆ่ากู กูจะไปฆ่าบอสคืน เหี้ยมันจะแย่งบอสกูอ่า
มันได้ฆ่าบอสไปสองรอบแล้วเนี่ย
ดาวกูแม่งเป็นร้อย แต่คือกูหมอบการ์ดไม่ได้ มันให้ดาวน้อยกว่าห้าสิบ ว่าอีเวทแล้วกัน
นนท์ฆ่าเป็ดไม่ตาย นนท์ฆ่าไก่ไม่ตาย ทางนั้นที่ไก่เลือดมีแค่หนึ่ง
พลังโจมตีกูลบหนึ่งอ่ะ กูไม่เหมือนพวกมึงนี่ พลังโจมตีบวกไม่ก็ศูนย์กัน กูติดลบอ่ะ พลังโจมตีอ่ะ
กูก็ไม่ฟื้นสักทีไอ้บายอ๋ออย่าให้มันเข้าบ้านนะ
มันบ้านเลขอะไร
บ้านหมายเลขสามนี่
มันเลยมาแล้ว
มันได้สาม ไม่หมายเลขสามอยู่ด้านหน้ามันเลย
ไม่ แต่ว่ามันต้องเลี้ยวไง แต่ว่ามันเลี้ยวทางอื่น ไม่ได้เลี้ยวทางนี้
หมายถึงไอ้ตัวที่ชนะไอ้ตัวห้าดาวอะ
มันอ๋อ ห้าดาวสองตัวเนี่ยนะ เออว่ะ
เออ
มันห้าดาวหมดเลย ตังกูไม่พอ กูเข้าบ้านไม่ได้ ว้า
คิวไม่พอไอ้บ้าเอ้ย
การ์ดเด็กหลง ให้มาทำไม
เอาไปฆ่ามันมันจะชนะแล้ว
โอ้ดาวมึงจะเยอะไปไหนเนี่ย เนี่ย มันมาให้มึงฆ่าแล้วเนี่ย
ให้มันฆ่าแล้ว มา
มึงจะเข้าบ่อ
แบทเทิล ไปการูด้า
โอ้โหเฮีย defense เถอะ
เชีย
การ์ด ทุกคนจงโดน damage ซะ อย่าเพิ่งเข้าบ้าน
กูตายอีกแล้ว
<laughs> ตายหมดเลย อีนี่มัน
ตายอยู่คนเดียวเนี่ย
<laughs> ตายสองตัว เอ้ย มันใช้การ์ดเมื่อเลือดต่ำกว่าสอง เอ่อ จะสุ่มเอฟเฟกต์
หิว
อืม ฮิวเลือดจนเต็ม แล้วก็ได้พลังโจมตีอะไรเพิ่มขึ้น
นนท์โหดร้าย
กูจะไปทางไหนดี
ตายอยู่ตัวเดียวทุกรอบเลยที่นนท์ยิงมา
กูทิ้งการ์ดก่อนแล้วเด็กหลงกูไม่ใช่แล้ว กูจะเข้าบ้าน เอ้ยเอาการ์ดดีกว่า
ตีบอสไปเลย
จะฆ่าไก่แค้นมัน โอ้ยสัส
จะโดนไก่ฆ่ามากกว่าแล้วตอนนี้
เอ้ย คนมันสู้ชีวิต นี่ทิ้งการ์ดทุกใบบนมือ ไม่งั้นก็ตายซะ มีทางเลือกสองทาง
ใช้แล้วไม่คุ้มอ่ะคนอื่นตายเรา ก็ตายด้วย
เดินเข้าบ่อ ต้องเอาอีกคิวหนึ่งอะ ขึ้นบนไปดิ ได้เดินต่อ โดนหนึ่ง damage
โหดร้ายไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ได้ใช้การอันตีละ
กูจะขอวัดดวงกับป้ายต่อไปนี่แหละ อย่าเพิ่งเข้าบ้าน อย่าเพิ่ง ไม่
เข้าไปแล้วบ้านกูด้วย พอละพอละแค่นี้
โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บอทที่
ได้อันดับโหลเลยเป็นไม้แมวด้วย
กู กูว่าเราจะ เย่ได้ส้มมา ซื้อการ์ดต่อ มีการ์ดน่าสนใจ
มันไม่มีดวงเลยไม่ชนะเลยสักอัน ไปเล่นเกมตู้อาเขตดีกว่า
สุ่มตัว
อือฮะ
กูจะซื้อ
เรา
บอสมาใช้ เย่ โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย